หลังจากให้อาหารวัวเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูการหมักดินที่ใช้น้ำน้อย การหมักดินการหมักเศษฟางนะครับที่เพื่อ ให้ เศษวัสดุ เศษตอซังนะครับ เขาเน่าสลายกลายเป็นปุ๋ยของที่นาสุดาฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องการหมักดิน หมักเศษฟาง หมักตอซังนะครับพี่น้อง โดยไม่ต้องใช้ จุลินทรีย์ที่ซื้อมาจากตลาดเลยนะครับเปลืองเงินเพราะว่า ในที่นาเศษวัสดุเหล่านี้นะครับเมื่อโดนน้ำเขาก็จะย่อยสลายเองนะครับ ก็เป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ใน ที่นาแบบธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ เป็นการหมักลักษณะนี้นะครับเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับเพราะว่าเราหมักในช่วงที่ หลังเข้ามาเก็บเกี่ยวนะครับในส่วนหนึ่งก็เขาเหยียบย่ำ ตอซังให้จมลงไปในดินนะครับ เพียงแต่เราเอาน้ำมาใส่นิดหน่อยนะครับเพื่อ ให้เขาย่อยสลายเร็วนะครับพี่น้องครับ เป็นการสร้างปุ๋ยในที่นาในราคา0 บาท นี่แหละครับพี่น้อง หากว่าพี่น้องอยากจะให้ข้าวสวย ที่นาเรามีคุณภาพให้เราเริ่มดูแลตั้งแต่ หลังจากเก็บเกี่ยวโดยเฉพาะพวกเศษวัสดุ นะครับในที่นา1 ไร่นะครับประมาณ2 ตันนะครับไม่ใช่ธรรมดาเรามาบริหารจัดการ ในที่นาของเรานะครับแล้วเราก็จะ ใส่ปุ๋ยมูลวัว เสริมอีกในช่วงเดือนเมษายน ไม่ต้องใส่มากแค่นี้ข้าวของเราก็จะสวย สวยแบบไหนเดี๋ยวพาพี่น้องมาดูคลิปเก่านะครับ ผมจะ นำเสนอให้พี่น้องย้อนดูนิดหนึ่งนะครับว่าข้าวของสุดาฟาร์มสวยจนชาวบ้านต้องทึ่งต้องอึ้งนะครับ
ที่บ้านผมก็ทำนาไม่ดกแบบนี้เลยนะแต่ของสุดาฟาร์มนี่ดกมากเลยข้าวผมผ่านไปทุกวันเห็นดกจริงๆเลยดกโอ้โหทำมา 7-8 ปีเราไม่เคยดกแบบนี้เลย
ไร่ละตันไม่อยู่แล้วครับ
สุดาฟาร์มเป็นตัวอย่างเกษตรคนรุ่นใหม่
นี่ดูนะครับ1,300 กิโลไม่อยู่หรอกครับขอบคุณสุดาฟาร์มด้วยครับที่มีตัวอย่างให้คนดู
นะครับก็หลังจากพี่น้องได้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเดินดู ที่เราหมักนะครับ ให้ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้อง การหมัก ก็ให้เราหมักหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวนะครับ ให้มันต่อเนื่องกัน นี่แหละครับ เวลาเรา ทำจะได้ประหยัดต้นทุนนะครับ พี่น้องครับ ก็ดูรอยเหยียบย่ำ เขาเหยียบเศษตอซังอะไรลงไปในโคลนเลยนะครับ พี่น้องก็ทำให้เราประหยัดส่วนหนึ่งนะครับ ข้อสำคัญก็คือให้ที่นาเราเรียบลักษณะนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ พี่น้อง พี่น้องว่าน้ำเรามาจากไหนนะครับ นี่แหละครับ น้ำเรามาจากข้างหลังนี่แหละครับ นี่ครับ เราก็สูบน้ำจากนี่แหละครับ มาใส่หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ ว่าจะเอาน้ำเท่าไหร่ นี่แหละครับ พี่น้องการหมักนะครับ เพิ่มมูลค่าให้ดินของเรานะครับ ทำนาให้มีคุณภาพแล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับ คลิปนี้ก็นำเสนอแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ